ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับ ก็อยู่ยังอยู่กันสะพานบุญของหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลวงปู่บุญนี่ก็เป็นพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูป รายการตามเซียนส่องพระเราเนี่ยจะนำเสนอพระเกจิอาจารย์ที่เราไปเสาะหาแสวงหาต้องสอบถามชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับ สอบถามผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่พระ หนึ่งรูปนี่นะฮะเราเข้าไปกราบเลยเราไม่รู้หรอกครับว่าองค์นี้ปฏิบัติยังไง
ค่ะ
นะครับบวชมายังไงแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงมีการศีลจริยวัตรยังไงต้องสอบถามชาวบ้านสอบถามละแวกบ้าน ดังนั้นผมก็จะเข้าไปแต่ละวัดเนี่ยผมต้องไปสอบถามก่อน เออหลวงปู่องค์นี้อยู่แถวไหนอยู่วัดไหนทั้งๆที่ผมก็รู้แล้วนะอยู่วัดนี้แหละสอบถามมาสอบเขาบอกอยู่ตรงนี้แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
หลายๆวัดเนี่ยที่ผมเข้าไปโอ้ฉันไม่เข้าหรอกวัดนี้ฉันไปทำบุญวัดนู้นอ่าทีนี้เราก็ต้องมีข้อติเตียงละมันเป็นเพราะอะไรก็ต้องสอบถามเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคือปกติเนี่ยวัดที่ต่างคนต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่บริเวณบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็มักจะทำบุญวัดใกล้บ้านเพราะว่าไม่อยากจะเดินทางไปไกล
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ไปทำบุญวัดใกล้บ้านเนี่ยต้องมีสาเหตุแน่นอน
ใช่ครับ อ่าถ้าถามญาติโยมบ้านวัดนี้ปุ๊บเขาไปทำบุญอยู่วัดนู้นอ่าเราก็ต้องคิดละเราก็ต้องค่อยสอบ
ค่ะเอ๊ะทำไมไม่เข้าวันนี้
นะแต่วัดนั้นชื่ออะไรเราไม่บอกแล้วกันแต่ทีนี้ผมก็จะแนะนำอ่าหาที่เขาโอ้ต้องไปวัดนี้เนี่ยหลวงปู่อยู่นี่หลวงปู่อยู่วัดนะไปนะองค์นี้เก่งองค์นี้น่ารักทำบุญดีแล้วก็เป็นพระเรียบร้อยปฏิบัติเนี่ยชาวบ้านขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมจะเน้นตรงนี้ฮะชาวบ้านขึ้นผู้ใหญ่บ้านอบตไม่ว่า
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้าหาหมดนี่แหละ เครือช้างช้างเผือกในป่าใหญ่ผมจะนำเสนอพระเกจิอาจารย์ในรูปแบบนี้ทุกๆองค์ที่นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เร็วนะครับตอนนี้หลวงปู่เร็วเนี่ยติดท็อปไปเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าเป็นที่รู้จัก
นะฮะนำเสนอแรกๆเลยนะครับนะฮะหลวงปู่เร็วหลวงปู่คำบูพุทธติโตนี่
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นพระเกจิดังระดับประเทศ
ค่ะ
นะฮะหลวงปู่อ่อง
ค่ะ
นะครับหลวงปู่เขียนบุญญากาโมสมัยก่อนก็
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ไม่มีคนรู้จัก
ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก
แต่ชาวบ้านนี่รู้จักกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะพอผมไปนำเสนอตอนนี้ก็ทะลุฟ้าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับคือดังวัตถุมงคลนี้ดังหมดดังนั้นหลวงปู่บุญนี่เป็นอีกหนึ่งรูปที่ผมขอบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมพลาดไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าปัจจุบันหลวงปู่บุญก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นที่นิยมนะคะเพราะว่าด้วยความเมตตาของหลวงปู่นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
มักเอ่อมักจะได้รอยยิ้มกลับมาทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกับท่านนะคะคุณผู้ชมได้แน่ๆคือรอยยิ้มกลับมาก่อนแล้วก็เวลาท่านพูดคุยเนี่ยท่านก็จะเรียกได้ว่าเมตตา
ใช่ครับ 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 ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเลยว่าพระเกจิอาจารย์รูปนี้นะคะยี่หวานอยากจะนำเสนอเลยว่าคุณผู้ชมอยากจะให้มีวัตถุมงคลรุ่นนี้ไว้แล้วก็เหรียญเนี่ยสวยงามมากด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าท่านเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ใจดี
ใช่ครับ
นะแล้วก็สุขภาพเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเก้าสิบหกนะคะแต่ว่าท่านยังแข็งแรง
ใช่ครับ
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเหมาะกับเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะคะชื่อรุ่นเจ้าสัว
ฮะ หก เจ้าสัวรุ่นหกลกซิ่ว
นะคะเป็นเหรียญหกลกซิ่ว
ครับผม
นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปด้านหน้าเนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยชัดเจนนะคะหกลกซิ่วด้านหลังเป็นอักษรจีนนะคะหกลกซิ่วซึ่งความหมายของอักษรจีนตัวนี้นะคะก็คือฮกแปลว่า
ครับ ครับ
วาสนาบารมีนะคะลูกหลานอยู่ใน
อ่าคุณยี่หวาอธิบายถูกเพราะคุณยี่หวาเป็นตึงนังนะฮะคนจีน
อ่าถูกต้องนะคะก็คือว่าเป็นอ่าเลยลืมเลยพี่กบอุตส่าห์ท่องมานะคะเป็นแปลว่าวาสนา
ครับ
ก็เกี่ยวกับลูกหลานอยู่ในโอวาทนะคะ
ใช่ครับอยู่ในโอวาท
คำว่าลกก็คือว่าเป็นการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ใช่ครับ
นะคะหรือว่าเป็นหน้าที่การงาน
ใช่ครับ
คำว่าซิ่วนะคะก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับอายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นสามคำนี้เนี่ยคนจีนจะนิยมกันมากเพราะว่าคุณผู้ชมสังเกตอย่างอย่างบ้านยี่หวาก็จะมีเป็นเขาเรียกตุ๊กตาจีนนะคะเป็นฮกลกซิ่วอันนี้เนี่ยก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่าคนจีนจะนิยมเพราะว่าความหมายเขาดีครอบคลุมเหมือนกับว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกเรื่องเลยทั้งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพร่างกายนะคะแต่ว่าบางท่านที่ยังไม่รู้จักก็เลยอยากจะบอกว่าแนะนำเป็นเหรียญรุ่นนี้ไปเพราะว่าเป็นอักษรจีนเนี่ยความหมายเขาก็คือแบบเดียวกันไม่จำเป็นต้องมีตุ๊กตาจีนอย่างที่หยวบอกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ตุ๊กตาจีนหมายถึงสมมุติเทพที่เขาตั้งขึ้นมา
ใช่ค่ะนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแล้วอันนี้คุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้แล้วก็เหรียญนี้นะคะหลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้ด้วยนะคะท่านปลุกเสกอีกเรียกได้ว่าสองวาระเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าท่านเพิ่งปลุกเสกเดี่ยวไปหนึ่งวาระแล้วก็จะมีการปลุกเสกอีกหนึ่งวาระเนี่ยในสิมเก่านะคะหรือว่าโบสถ์เก่าของทางวัดวันที่สิบกันยา
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเลยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเข้มขลังอลังการแน่นอนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหนึ่งได้รูปเหมือนของหลวงปู่บุญนะคะแล้วท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้แล้วด้านหลังก็เป็นอักษรจีนซึ่งมีความหมายดีอีกต่างหากนะคะ
ใช่ครับ และเหรียญสวยงามจริงๆเหรียญนี้ผมขอบอกเลยฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูรายการแล้วเนี่ยสนใจอยากจะเช่าบูชาเหรียญนะคะศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 เนื้อทองแดงเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีเนื้ออื่นๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเหลือไม่มาก
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะว่ารุ่นนี้เขาจัดสร้างไม่เยอะ
ครับอย่างละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญมีแต่ทองแดงฮะสามพันเหรียญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันนี่ถือว่าน้อยนะไม่เยอะนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งร้อยบาทนี่คือถูกมากๆแล้วก็แฟนรายการส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหจะเช่าคนคนละหลายเหรียญ
ใช่ครับ ห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับนะฮะ
บางท่านยกลังเลยนะคือหนึ่งร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นอย่าง
ครับ พี่นิพนธ์ในยกลัง
ใช่ค่ะเลยอย่างที่บอกเลยว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่า
นะครับ
เรียกได้ว่าหมดแน่นอนแล้วก็นี่เรายังไม่ได้เช็คโควต้าทางวัดนะคะอันนี้คือโควต้าในรายการซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบางรายการเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลามาฟังบทสัมภาษณ์ของหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่กันครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดครับกบจตุคามนะฮะวันนี้เดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะมาที่วัดบ้านบักมี่นะฮะ มากราบนมัสการพระเกจิชื่อดังผู้มากด้วยเมตตานะครับเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาพรหมวิหารสี่นะครับหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะฮะแล้ววันนี้ก็จะมีการเสกนำฤกษ์อ่าเหรียญฮกลกซิ่วนะครับซึ่งหลวงปู่ก็จะมีการนั่งอธิษฐานปลุก เสกเดี่ยว นะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็พระอาจารย์สันนี่ก็เป็นพระ เลขานะฮะขออภัยนะฮะแล้วก็นะครับอันนี้เป็นเหรียญเหรียญนะฮะเนี่ยแต่ให้อาจารย์ถือเหรียญหนึ่งนะฮะแล้วหลวงปู่นะฮะขออนุญาตนะครับ ครับ นี่เป็นเหรียญฮกลกซิ่วนะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้เป็นเหรียญล็อกเก็ตหลวงปู่อันนี้งามบอก
งาม
ฮะ
มันเต็มเนาะ
ครับ
เต็มขึ้นนุ่ม <laughs> ใจ มีใจภาคเพียรมีศรัทธาแก่กล้า
ครับ
สร้างเป็นโอ้ยงาม
ครับ
งามงาม
นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญทองแดงหลวงปู่ เหรียญทองแดงเนี่ยให้บูชาแค่ร้อยเดียว ฮะนี่ฮะ
โอ้ยงาม อันซ้ำนี่ที่มัน สะอาดดีนี่เนาะ
ครับ
ไฟเอาก็เต็มใจแล้วนี่
อืมครับผม
มัน มันพอดีนี่อันนี้เหรียญใหญ่ที่มันเอาเขาขอใบกับที
ครับ
ใบกับถุงเงินถุงกระเป๋าเสือเนาะ
ครับผม
ขายตรงนี้เขาคอแขนข้อก็ได้ผู้ใหญ่
ฮะ
เล็กหน่อยจะหนักไปเนี่ย อันนี้พ่วมดีเล็กหน่อย
ฮะ ฮะ
เขาเขาคอเบาเนาะ
ครับเข้ากรอบครับหลวงปู่ครับ
มันมันมันบ่มีห่วง
ครับผม
โอ้ยงามงาม
นะครับ
นี่
เหรียญนี้งามนะฮะ
โอ้ยเนี่ย
งามบ่มักบ่ขะน้อย
โอ้ยงาม อะไรอยากให้รู้เหมือนไปทำวัดเมื่อนี้ที่อาจารย์ไปให้สองเหรียญจะไม่เหรียญไปก็
เขียนจะคุ้นสุยครับ
เฮ้ยพระรูปเหมือนท่อหัวนี่มือพอดี
อ๋อกำลังพอดีนะหลวงปู่เนาะ
พ่มดี
นะอันนี้อันนี้คนคนเข้าไปใช้ก็เป็นอ่าด้านหลังเป็นภาษาจีนนะหลวงปู่เนาะ
เออ โอ้
ฮกลกซิ่ว
อืม
ฮกนี่ก็จะแปลแปลความหมายนะฮะคือเป็นอ่าบารมี นะฮะแล้วก็ลกนี่จะ เป็นวาสนา ซิ่วนี่ก็คือเขาเรียกว่าอายุยืน
อืม
เหมือนหลวงปู่อายุยืนร้อยกว่าปีเงี้ย
เนี่ย
นะฮะ
<coughs> จะว่า
นะฮะนี่
สื่อเสียงดังแพร่ไปไป
ครับ
ฮอดประเทศจีนมาเล
ครับ มาเลยนะครับ
เขาก็มาเอาไปเป็นจาน
อืม
เต็มจานเมื่อแพร่ไป อันหมู่ไปแบ่งหมู่หมู่เห็นติดใจมาอยู่ตัวประเทศ
อืม มาอีกพวกมาเลจีนนะครับหลวงปู่
มาอยู่
อืม
ไปวัดนครนายก นครปฐม
อืม
มาอยู่
ครับ
ปักใต้มาขึ้นบ้าน
ครับ
ปักใต้ภูเก็ตจังหวัดพังงา ห่าง สองพัน กิโล เขาเจ้าก็อุตส่าห์มา
ครับโอ้
โอ้ติดใจ
นี่ฮะ ครับ
มีบุญบารมีจังไรอย่างว่า เพิ่นยกย่องขึ้นหายเจ้าของบ่ได้ย่องเอง เจ้าฟ้าเจ้าคุณบุญบารมี
ครับคุณปู่
คนย่องหนึ่งเทพราย่องสอง โอ้ยให้เจ้าก็มา
ครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่จะสั่งจองวัตถุมงคลก็โทรผ่านพระอาจารย์สันได้เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะจะเป็นล็อกเก็ตตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะฮะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใกล้แล้ว
เป็นอ่าล็อกเก็ตอ่าชุด ชุดกรรมการชุดนี้จะหมดแล้วขออภัยครับหลวงปู่ฮะนี่นะฮะ
กรรมการ
นะฮะครับนะฮะเป็นชุดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือใกล้หมดแล้ว นะฮะอาจารย์
ตอนนี้ก็ยังเหลือไม่เยอะเพราะว่าอ่ามีญาติโยมชอบเพราะว่าขนาดใหญ่และถือว่าคุ้มด้วยอ่าในราคาบูชาทำบุญแค่ ห้าพัน บาท
ครับ
ได้ทั้งหมด ห้า ชิ้น
ครับ
ถือว่าคุ้มแล้วก็คุ้มด้วยรุ่นนี้สวยด้วยขนาด สะใจ
ครับใช่ฮะเดี๋ยวคุ้มนะอาจารย์ฮะ
<laughs> คุ้มคุ้มมากเลย
ครับก็เดี๋ยวนิมนต์ให้หลวงปู่นั่งพุทธาภิเษกนะฮะครับเดี๋ยวปลุกเสกนะฮะเดี๋ยวต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ครับหลวงปู่บุญบอกเป็นเหรียญที่สวยนะฮะเรียบง่ายไม่มีห่วง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หายห่วงหมดห่วงนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ทีนี้พูดถึงล็อกเก็ตที่เห็นพระอาจารย์สารบอกว่า เอ่อล็อกเก็ตอันนี้ใหญ่สะใจแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ
ใหญ่จริงฮะใหญ่จริงฮะเดี๋ยวเอาให้ดูฉากดำก่อน
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่หวาบอกไปว่าชุดนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับทั้งหมดเนี่ยห้าองค์นะคะห้าองค์ในราคา ห้าพัน บาท
นี่นะครับ
นะคะ อันนี้คือเทียบกับขนาดของเหรียญซึ่งคุณผู้ชมเหรียญเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะ เหรียญนี่ขนาดใกล้เคียงใหญ่น่าจะใหญ่กว่าเหรียญของหลวงปู่ผาด้วยอ่ะแฟนรายการที่รับเหรียญหลวงปู่ผาไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วโทรมาบอกยี่หว่าว่าชอบมากเหรียญใหญ่สวยงาม เหรียญหลวงปู่บุญนี่ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ ขนาดของเหรียญเนี่ยเหมาะ ซึ่งขนาดเท่ากันกับล็อกเก็ต
ครับนี่แล้วให้ดูหลังเหรียญฮะ
นะคะแต่ทีนี้พอเทียบกับ
อันอันนี้เป็นเนื้อนวะ
ล็อกเก็ตอันใหญ่เนี่ยกลายเป็นเหรียญเหมือนดูเล็กนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปล็อกเก็ตใหญ่เนี่ยค่อนข้างใหญ่จริงๆนะคะ เลยคุ้มแสนคุ้ม
ฉากแดงนะฮะ
ห้าร้อย เอ่อ ห้าพัน บาทเท่านั้น ก็จะมีเป็นฉากสีแดงนะคะ สีฟ้าแล้วก็ฉากสีเปีย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยด้านหลังจะเป็นเหรียญนวะทั้งสามองค์
เหรียญใหญ่มากนะฉากทองเหรียญเดียวคุ้มแล้วฮะ
ค่ะส่วน
ฉากทองนะฮะหลังจองเนี่ยผมว่าต้องมี ห้าพัน กว่าถึง หกพัน
ใช่ค่ะ ส่วนล็อกเก็ตฉากทองนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินแท้
ใช่ครับ
ลงยาราชาวดีสีแดงนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเดี๋ยวยี่หว่าขอตัวอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวนำตัวอย่างได้มาจะนำมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะ
ครับผมนะฮะ นะฮะ นะครับ
แล้วก็อีกล็อกเก็ตอีกชิ้นหนึ่งก็คือว่าเป็นฉากสีดำนะคะด้านหลังจะเป็นเนื้อฝาบาท
ใช่ครับ ใช่ฮะอันนี้ฉากดำ
ลงยาสีเขียวอ่าทั้งหมดเนี่ยห้าองค์นะคะคุณผู้ชมในราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วมีจัดสร้างแค่ เก้าสิบหก ชุด ชุดนี้นี่บอกเลยว่าใกล้จะหมดแล้วจริงๆ
เนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตฮะภาพในล็อกเก็ตเนี่ยชัดมาก
ใช่ค่ะสวยงาม
ล็อกเก็ตส่วนมากภาพจะไม่ค่อยชัด
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็คำว่าฮกลกซิ่วเนี่ยสวยงามเป็นอักษรสีทองนะคะ เด่นสวยงามแล้วด้านหลังเหรียญเนี่ย เหรียญเอ่อเขาเรียกว่าอักษรจีนก็เด่นออกมาสวยงาม
ใช่ครับ รอยรอยนูนเลยฮะอะไรนะผมให้ดูด้านหลังนะฮะ
ค่ะนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อนวะนะครับ
เนื้อนวะโลหะนะคะได้รับเนื้อนวะเนี่ยสามเหรียญเลยในราคา ห้าพัน บาทเท่านั้น
อาจจะมีโค้ดอยู่นะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะมีโค้ดและหมายเลขกำกับค่ะเนี่ยสวยงามมากพิมพ์ของเขาสวย
อันนี้นวะแท้เลยนะครับนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องรีบสั่งจองแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าที่หว่าย้ำเรื่องล็อกเก็ตเนี่ยเพราะใกล้จะหมดแล้วจริงๆนะคะส่วนท่านที่ชอบเป็นไซส์ขนาดกำลังเหมาะกำลังพอดีก็จะมีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะจะเป็นสีงาช้าง
ต้องรีบสั่งจองฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ งาช้างสีนี้ก่อนเลยนะให้ดูเหรียญจริงเลย
อ่าให้ให้ชมทีละสีนะคะอันนี้เป็นสีงาช้างด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะอ่าอันนี้งาช้างสวยงาม
จะออกอมเหลืองนะฮะเป็นสีงาช้างนะฮะเป็นฉากสีทองตัวหนังสือหลวงปู่บุญก็สีทอง
ค่ะ ค่ะเนี่ยด้านหลังจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง
ทองแดงนะครับ
ค่ะอันนี้มีแค่หนึ่งร้อยแปดองค์นะคะคุณผู้ชม
โอ้ยน้อยมากครับ
ใช่ค่ะบูชาสี่ร้อยบาทเท่านั้น
ใช่ครับแล้วก็เป็นสี
ค่ะ สีฟ้าอ่าอันนี้สีฟ้าก็สวยงามเช่นกันนะคะด้านหลังเป็นเหรียญทองแดงเหมือนกันอ่าฟ้าสวยงามเป็นเหมือนสีฟ้ามาตรฐานเนาะที่ส่วนใหญ่ทั่วไป
ครับนะฮะ ครับ เนี่ยดูฮะขนาดฉากองค์เล็กยิ่งชัดใหญ่เลยฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
บูชาสี่ร้อย
สี่ร้อยฮะ
หนึ่งร้อยแปดองค์นะคะ
อันนี้สีแดงนะครับ
ส่วนสีแดงก็หนึ่งร้อยแปดองค์เช่นกันนะคะบูชาอยู่ที่สี่ร้อยบาท
ครับแล้วก็ที่สำคัญซีเปีย
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีซีเปียอ่าทั้งหมดมีสี่สีให้คุณผู้ชมเลือกนะคะราคาเท่ากันนะคะสี่ร้อยบาทจะสร้างหนึ่งร้อยแปดองค์นะคะแล้วก็ที่มีพิเศษก็จะเป็นฉากทองฉากทองเนี่ยมีสองแบบให้คุณผู้ชมเลือกนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะรับด้านหลังเป็นเหรียญทองคำแท้นะคะน้ำหนักประมาณสิบห้ากรัมอันนั้นเนี่ยบูชาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะด้านหลังเป็นเนื้อทองคำแท้ ส่วนอีกอมีจัดสร้างแค่เก้าเหรียญนะคะส่วนอีกแบบนึงเนี่ยด้านหน้าเป็นฉากฉากทองนะคะด้านหลังเป็นเนื้อเงินแท้เนื้อเงินลงยาสีแดงนะคะมีทั้งหมดเก้าสิบหกองค์นะคะบูชาอยู่ที่
ครับผม ใช่ครับ
สองพันสี่ร้อย บาท
อันนี้คือจะสร้างน้อยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็อยากให้คุณผู้ชมได้ เช่าบูชาวัตถุมงคลที่ดีๆนะฮะจะมีพิธีพุทธาภิเษกในวันที่อะไรนะครับคุณยิวา
สิบกันยาค่ะ
สิบกันยายนนะฮะ
นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 อันนี้เป็นล็อกเก็ต
ครับ
นะคะเดี๋ยวส่วนเบรกสุดท้ายเราจะพูดรายละเอียดของเหรียญกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำไมต้องสั่งจองก่อนเพราะว่าวัตถุมงคลบางรายการหมดนะฮะคุณผู้ชมอาจจะพลาดรายการบางรายการเพราะว่าจะเช่ารอไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
พอหมดแล้วมานั่งเสียดาย
มาต้องมาเช่าในราคาแพง
และยิ่งถ้าเห็นเหรียญจริงเห็นล็อกเก็ตจริงเห็นของจริงแล้วจะยิ่งเสียดายกว่านี้เพราะว่า สองสามรุ่นที่นำเสนอไปเนี่ยสวยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ผาสวยมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหลวงปู่บุญนี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เห็นแล้วจะต้องชอบนะฮะแล้วก็อนาคตดีแน่นอนเพราะจะมีงานประกวดทุกงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับงานประกวดของสมาคมนะฮะ
เดี๋ยวไว้เราจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอย่าง
ครับผมจะแจ้งให้ทราบครับ
งานประกวดที่ขอนแก่นก็เจอพี่วินิตอ่าพี่วินิตก็มางานประกวดแกอยู่กาฬสินธุ์
ครับ ส่งหลวงพ่อคูณไปได้ที่หนึ่งด้วย
ใช่ค่ะส่งเหรียญทองคำไปนะส่วนส่วนแฟนรายการท่านอื่นเดี๋ยวไว้มีมีงานประกวดของทางสมาคมเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ